สวัสดีครับอยู่กับผมโจครับวันนี้กำลังจะออกไป ตีแบดนะครับขณะนี้เวลา4:15 นัดกันไว้ 4:30 นะครับที่สนามเซนนิสนะครับ นี่ รอพนักงานเรา ปิดประตูให้ก่อนออกจากบ้านนะ ดูเหมือนฟ้าวันนี้จะมีฝนตกแน่ๆฮะ ดูท่าละ ถ้าจะไม่รอด
ถ่ายอะไรจ้า ถ่ายยัง
คนจะไปออกกำลังกายปากขึ้นแดง
ถ้าไม่ทามันก็จะ
ล็อกบ้านดีแล้วใช่ไหม
ดีแล้ว
คิดว่าไม่ปิด
4:16
ถ้าเขาปิดเขาคงไม่นัดไปตีหรอกออกจากบ้านแล้วลมโคตรแรงดู พายุมาแล้วแน่ๆ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามเลยครับ ส่องเองเอามือจกดากเมื่อกี้
ไม่ใช่เข้าใจ
รู้คิวรู้งานรู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยต้องให้บอก
อาถ่ายได้ใกล้ๆซูมไป
ซูมมันไม่โฟกัส
อาซูมตาก็ได้
ขนาด นี่ครับถึงสนามแล้วครับสนามเซนนิส รอคุณเต้ยหมูปิ้ง มาง่ายไหมเนี่ย ไงเลยแหละ นี่ครับรองเท้าใส่ออกงาน ซื้อมาใส่อยู่3 ครั้ง หรือเรียกว่าเกือบใส่อาวุธ เดี๋ยว จะให้ผู้เชี่ยวชาญสอนวิธีการวอร์มเพื่อไม่ให้บาดเจ็บนะครับ
ผู้เชี่ยวชาญยิ่งบาดเจ็บเป็นตะคริว
ท่าแรกยืดกล้ามเนื้อบริเวณต้นขา ขาต้อยฮะขาต้อย ท่าต่อไปอันนั้นคือท่า โอ้จับไม่ถึง
ยืนดีกว่า ชื่อท่ายาวมาก ต้องกดต้องมีคนต้องกด
ปกติแล้วเราต้องวอร์มอย่างน้อยกี่นาทีครับ ก่อนที่เราจะเล่นได้ ใช่ไหม
ครึ่งชั่วโมงจะได้ไม่เหงื่อ
โอ้ บรรยากาศสนาม มีแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียว
เราเป็นส่วนตัวมาก
อันนี้กำลังวอร์มท่าอะไรครับ
ไม่รู้อะตรงนี้มันตึง
ก็เดี๋ยววอร์มสัก5 นาที10 นาทีเนาะเราค่อยเริ่มตีนะครับที่สำคัญเลยต้องยืดหยุ่นให้ดีไม่งั้นจะบาดเจ็บเอาได้นะนี่เขาเสร็จกันแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศตอนตีมาให้ดูเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ อ้าวเป็นไงบ้างครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปกินเนื้อย่างกันต่อนะครับ เจอกันร้านเนื้อย่างครับผมโอ้บรรยากาศสวยงามมากเลยโอ
เอา
้
ไม่ได้ตั้งใจ
ไปแล้วครับผม
ไม่ได้ตั้งใจเมื่อกี้เสียงอะไร
นี่มาเป็นเข็มวันนี้
เนื้อย่าง หลังออกกำลังกาย กินคลีน เดี๋ยวเราเร่งแสงสักหน่อย โอเค จานเต้ยผู้ที่จะไปตีแบต
ลืมรองเท้า
ลืมเกือบไว้
ก็เลยได้มา
ได้มานั่งกินเนื้อย่างแทน อยู่ที่ร้านหน้าบ้านหมูกระทะนะครับบาร์90บรรยากาศดีแถวอะไรนะบึงทับช้าง เสร็จนี่ก็ แยกย้ายนะครับ กินเนื้อกระทะอย่าง อร่อยอร่อยโอเคครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ